อันนี้เงินเนาะ อันนี้เอามาเทิร์น เอามาเทิร์นสอง เอาไปแล้วสองกันเนาะ เดี๋ยวมาฟังพิสูจน์นะครับ จากคนที่ใช้งานจริงนะครับ ว่าความแรงที่อาจารย์ได้ซื้อไปนะครับ เป็นดอกเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นมือหนึ่งของผมเองนี่แหละนะครับ แกะได้ปะ เออ นี่นะครับ ให้ดูกันนะครับ นี่จะเป็นดอก ดึงออกมาได้บ่ ดึงหนามออกมา
สิเคย
บ่ ดึงขึ้นมาน่ะ เออ เอา ตั้งเครื่องมั่งอะ หรือแล้วงั้นละ ง่วมดากมันลงในบาทนี่ นะครับ นี่ นี่ครับ เป็นดอกเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ 800 วัตต์ แม่เหล็กสองก้อนเนาะ เป็นไงพ่อ ใส่
ว่ามัน
กับการที่เอาไปแล้วสองดอก หว่างจักเดือนเนาะ เอามาเอาเนาะ มื้อนั้นเนาะ
หว่างปีใหม่
ปีใหม่น่ะเนาะ มาเอากับลูกชายมื้อนั้น
กับลูกชาย
เออ เอาไปสอง
ไปสอง
บัดนี้เอาไปใส่แล้วเป็นจั่งใดบัดนี้
ว่ามันดังดีอยู่ มัน
เออ
ดีกว่าตัวนั้น
พาวเวอร์กินวัตต์บ่ ดอกกินวัตต์พาวเวอร์บ่
มันกับมีอยู่สองดอกกับว่าท่านอันนี้บ่เปิดแฮงมันก็ดังนั่นแหละ
ดังแฮงเลยแม่นบ่ แสดงว่าดอกนี่บ่กินพาวเวอร์
แม่นว่า
เออ ปกติถ้าปกติใส่ตัวเก่านี่ต้องเร่งพาวเวอร์จนจำบ่
บ่ถึงกับจำดอก เพราะว่ามันก็
ได้เร่งหลาย
ไฟมันขึ้น
ขึ้น ไฟขึ้นหลาย แต่ตัวนี้เร่งน้อยนึงมันก็ดึงแล้วแม่นบ่ เออ นี่นะครับผม เพิ่นผู้ใส่จริงอาจารย์อยู่ไสเกาะ
อยู่พยัคฆ์
อยู่พยัคฆ์
บ้านโบ
บ้านโบ โอเค นั่นแหละครับ นี่เพิ่นมาเอาสองเนาะมื้อนั้น แล้วก็มาเพิ่มอีกสองดอกนะครับ
เดี๋ยว
ก็
เดี๋ยวมาเปลี่ยน
แม่น
ทั้งสี่ล่ะ
บัดนี้ก็สิมาเอาอีก มาเอาอีกสี่ดอกติบัดนี้ สี่ดอก ครับ
เดี๋ยวจะบัดนั้น
เออ เสียงกลาง โอเค นี่ครับ เพิ่นเอามาแลกเนาะครับเนาะ อาจสิเว้าลาวแหน่เด้อครับเด้อ ครับผม อันฟัง คนไทยฟังบ่ฮู้เรื่องก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ อันนี้ก็อาจารย์เพิ่นมาเทิร์นดอกแล้วก็มาเอาดอกผมไปนะครับ เอาไปยัดเบิ่งพ่อบัดนี้สี่ลูก มันสิดังจั่งใดกะตาหมากมันสิ
สี่ต่อสี่มันก็
เออ
สิเปิดใส่กัน มันมีงานอยู่ตัวเดียว สิเปิดงานใหม่
โอเค
มันเอาไปเนี่ยมันต่างกันกับดอกเก่า มันคนละแบบ
มันดังคนละแบบ
มันดังคนละแบบ
มันตึมกว่าติ
มันตึมกว่า
มันจึ้งกว่า
มันงำกัน ตัวนั้นมันสิค่อย
ตัวนี้มันตื้น ตัวนี้มันเลิกก็ได้
เออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น นี่ นี่ครับ เพิ่นเอามาเทิร์น
ก็ต้องได้
เป็นดอกอีกเทื่อนึง ต้องได้เร่งจนพาวเวอร์จนมันสุด
เออ เกียบสุด
แต่ตัวนี้
ไฟจน
แต่ตัวนี้
จำได้
แต่ตัวนี้บ่ได้เร่งสุด
บ่ได้เร่งสุด แต่ความดังมันสิดังกว่า
ดังไปจักเท่า
แม่น
ดังจักเท่าโต ความประมาณ ประเมินมา
60 มันก็สิ 80 90
80 90 แสดงว่ากับ
เปิดแฮงบ่ได้เนาะ มัน
เออ
สันไทยมัน
สันไทยมันเหี่ย เออ สนใจมันเนี่ย
เปิดแฮงเลยเปิดสองดอกนึง
โอ้ยเนาะ
ใส่สองดอก
สองดอก
แม่น
เอาไปสี่ก็สิพุ้นละ
บัดหมู่เก่าเร่งก็เร่งจนสุด มันยังดังแม่นบ่ล่ะ
เออ
ต่างกัน
ครับ
มันเลยเป็นมุมมองว่ามันต่างกัน
มันต่างกันหลาย
แม่น มันต่างกันหลาย
ดอกสองก้อนแต่ว่าบ่กินวัตต์
แม่น
ที่เฮ็ดออกมาเนาะ
ตัวนี้เร่งซ้ำนี่ปึ๊บ นี่ตัวนี้ดัง
ครับ
พอดีแล้ว ตัวนั้นบ่ดังได้บัดนี้
เนี่ย
มันประมาณนี้ล่ะ
มิดจีดีเลย
มิดจีดี เออ มันสิคนละแบบ
งำ มันงำกัน
งำกัน
นี่แหละครับ
ตู้เป่าหมู่เสียงกลาง
นี่ ได้ครับ พ่อก็มาเอานั่นละ ไป เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อเด้อ ครับผม เอาน้ำไปกินนำแน่นี่ น้ำนี่ น้ำผู้ละขวด ผมก็สิไปนาดูนอยู่ สิไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังอยู่ดอกบัดนี้ ครับ
เปิดงานสิ
เพิ่นเปิดแต่มื้อวานก่อนว่าแม่นติ เออ เพิ่นว่าแอนอรดีเพิ่นมา เพิ่นว่า มันผู้ใหญ่บ้านทางพุ้นเพิ่นว่า ไปแหน่เด้อนายเอ้ย ว่าซั่น เพิ่นมาซื้อของดุนะ
มาก็มาแบบเนี้ยเขา
<laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ตามที่คนใช้งานจริงนะครับผม สนใจก็สอบถามเข้ามานะครับ ดอกละ 3,390 บาทนะครับ อาจารย์ก็สิเอาไปใส่ดอกอีกสอง เป็นสี่ตู้ละบาทนี่นะครับ มื้อรุ่นก็สิอีกสี่ เป็นแปดละบาทนี่ เว้ย ตับแตกแม่เฒ่าแม่ออก <laughs> โอเคครับผม